โอเคครับ
Chuvak, we're here.
ขอ ต้อนรับเข้าสู่เกม Metro Last Light นะครับ
Pull yourself together. We don't have long before nightfall, okay?
ในเอ่อ part ที่ เจ็ด แล้วนะครับ แหม โอ เคครับ
Okay, with the tunnel collapse, the only way to reach the escalator down to Theatre Station is cross the surface.
ก็หายไปทำ Crysis มานะ ครับ เกมนั้นไม่ เป็นไรหรอกครับมันก็นิดๆหน่อยๆเรื่อยๆครับ
And trust me, we don't want to be caught out here in the fucking dark.
แต่ เกมนี้คือต้อง ค่อยๆ เล่นค่อยๆไปครับเพราะว่าดันอุ้ยแมงมุม <laughs> โหตกใจเลย
Opa, Lelak, Artyomich!
แมงมุมมัน กลายพันธุ์นะ
This place seems lived in.
มัน
Rangers probably, I don't know.
มันกลายเป็นแมงมุมแมงป่องไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เหมือน กัน
And when there are rangers?
โอเค ตอนนี้เราก็หนีออกมาจาก
Shit!
พวกนาซีสำเร็จแล้วครับ
Short on filters.
โอเค หยิบหน้ากากกันแก๊สมา เพราะว่าเราขึ้นมา สู่
We'll have to make do.
โลกเบื้อง บนแล้วนะครับ
Come on, take what you need. We're all brothers in the metro.
ใส่ เครื่องกรองอากาศให้เรียบร้อย แล้วก็สวม โอ้โห ทำไม หน้ากากมันร้าวอย่างนั้นล่ะ
Hey, priyatel,
ครับ
I could use a good watch like yours. Knowing how much air you got left is a must, huh?
อืม ออกซิเจนเราสังเกตจากเอ่อนาฬิกา
You know, I've heard of things roaming around that even bullets can't stop.
เอ่อ ตรงข้อมือซ้ายของเรา ครับ มันต้องแวะครับตรงนี้ เฮ้ย
You have been through some bad shit, I know, but not like what's coming.
มีอะไรไหม มีอะไรไหม ไม่มีเหรอ เฮ้ย มันต้องมีดิ อ่า นี่มันมีทางลับครับผม
Artyom, remember, if you want to live,
มันมีเซฟครับ เปิดแป๊บ
don't drop your guard
โอ้โห ขอบคุณพระเจ้า
okay?
ที่ประทานอาหารมาให้กับเราในวันนี้ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย แหม นี่คือข้อดีของการเข้ามาสำรวจนะครับ อืม นี่ครับ เรากำลังจะไปสู่โลกบน โอ้โห แสง อือหือ แสง
Whoa, that's impressive.
จากดวงอาทิตย์ มันช่างอรังอ ราม
I heard about this place. That plane was headed into Moscow when the whole city caught fire.
แสง จ้า มากครับคุณ ผู้ชม อือหือ เช็คปืนลูกซอง
Uh, the building where it crashed, that's the entrance to the theater.
แป๊บ กระสุน เราน่าจะ น่าจะเต็มนะ เพราะ มันกด reload ไม่
The ice is thawing up here.
ได้ อ่า
It's almost like spring, huh, Artyomich?
เนี่ยครับ ถ้าดู เอ่อ เนี่ย
Maybe we'll live to see the summer.
ถ้าดูตรงนาฬิกาตรงข้อมือซ้ายครับ จะเห็นว่า
Wait, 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 wait. There's got to be an underground path somewhere around here.
มัน เครื่องกรองอากาศ ชิ้นหนึ่งอาจจะ
The rangers would never cross the square out in the open.
สามารถ ใช้ออกซิเจนได้ถึง ห้า นาทีนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ
Okay,
ก็ต้อง
we could walk down the wing here.
ใช้ เอ่อ ก็เรียกว่าอะไร
Okay, so much for the sun.
ต้องหาของแถวๆนี้ด้วย นะ เพื่อใช้ชีวิตรอด
Those clouds moved in fast.
เอ้ยปิดไฟก่อน เปลือง <laughs> มันไม่จำเป็นต้องใช้ไฟแล้วตอนนี้ โอ้ย อยู่ๆก็ฟ้าผ่า โอ้โห เมืองแบบถล่มทลาย ฝนตกด้วย โอ้โห โห แล้วมีทำแบบน้ำไหลบนหน้ากากเลยนะ ทำดีมากเลยครับ สมจริงดี เราพยายามตามเพื่อนไปครับ โอ้ย อะไรอะไร <laughs> อยู่มียางหล่นลงมา เดี๋ยวเร็วจะรีบไปก็รีบไป เหลือสามนาทีครึ่งแล้ว อ๋อ เราต้องเดินใกล้มันด้วยนะ ถ้าเราไม่เดินใกล้มันเดี๋ยวมันจะไม่ตามเรานะ เอ้ย <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่นำเรานะ อืม อยู่ข้างนอกเราต้องพยายามเดินตามเพื่อนนะครับ โอเคครับ เข้ามาแล้ว โอ้ เริ่มมืดแล้ว เปิดไฟก่อนจ้ะ อืม มีอะไรให้เก็บไหม มีอะไรให้เก็บไหม อุ้ย มีศพ เก็บเลย เฮ้ย แมงมุม <laughs> โอ้แม่งเกาะหน้าเลย โอเค เก็บมาแล้วครับ เอ้ย ระเบิด อือหือ เป็นสิ่งที่โปรดปราน อันนี้กระสุนปืน เก็บไม่ได้นะครับ เอ้ย หน้ากากมัน เราต้องดูด้วยครับว่าหน้ากากศพมันดีไหม แต่หน้ากากศพอันนี้ดีกว่าครับ กดเปลี่ยนเลยครับ อืม คือถ้าเกิดว่าเล่นระดับปกติมันจะมีบอกนะครับว่าสามารถเปลี่ยนหน้ากากได้ แต่นี้คือมันไม่มีบอกครับ เราต้องดูเอง โอ้ อะไรเนี่ย อืม มีศพนะ อืม หืม อุ้ย ใครวะ อุ้ย อะไรอะ ใครอะ ลุกขึ้นมาใช่ไหม อย่านะ อย่านะ ผมไม่เล่นนะ เกมนี้มันออกแนวสยองขวัญนิดๆนะ แบบ แบบกดประสาทนิดๆนะ โอเค เรารีบ รีบ รีบเก็บรีบไปนะครับ เพราะว่าอยู่นานเราก็จะเสียออกซิเจนนะ เสียเวลาด้วยอะ แวะประตูนี้แป๊บหนึ่ง อุ๊ย นั่นไง มันมีของ บอกแล้วครับ เล่นเกมนี้มันต้องสำรวจครับ Survivor ของแท้เลยครับ แล้วก็คลาสสิกมากๆครับ โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย มีกล่อง เก็บจ้า มีอะไรเก็บให้หมดอะ มันมีหน้ากาก อ่า เก็บ โอ้โห เก็บระยะไกล <laughs> สุดยอดอะ เปิดไฟ อืม อ่า แล้วนี่ก็คือปืน เอ่อ ลูกซองแฝดนะครับ แต่ผมไม่จำเป็นต้องใช้ครับ อุ๊ย อะไรอะ เฮ้ย โอ้โหย อย่า อย่า เฮ้ย อย่านะ อย่า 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 เฮ้ย อย่า ยิงแม่งเลย อือหือ โอ้ เช็ดหน้ากากแป๊บ <laughs> เล่นงี้เหรอ อ่ะ ไม่มีอะไรครับ เข้ามาดูมูวี่เฉย <laughs> ก็มาให้รู้ว่ามีลูกซองแฝดแล้วก็ปืนกระสุนลูกซองมีกล่องให้เก็บด้วยนะ แค่นั้นเองอะ ไม่มีอะไร มี มันมีฉากมูวี่ไหม เราตกใจเล่นๆนะ เฮ้ย ต้องใส่กระสุนก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ
You okay, чувак?
ใส่ได้ห้านัด
You're all covered with blood.
เอาอะไรแล้วบ่นอยู่นั่นนะแค่ไปหาของ
Artyom, stop!
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
Get down now!
หมอบลง โอ้โห
Watchman! Ё-моё, huge pack!
มาเยอะมาก ครับ
Storm must be driving.
นี่ถ้าใครกากันหน่อยก็วิ่งออกไปเลยนะเนี่ย แบบไม่รู้ตรงรู้ตัว
Stay calm, Artyomich.
โอเค
If they spot us,
เราต้องระวังตัวนะครับ
we'll be ripped to shreds.
เตรียมปืนลูกซองไว้เลย เพราะว่าไอ้พวกนี้คือโดนลูกซองก็นัดสองนัดก็ตายแล้วอะ นะ
Shit!
การยิงที่ดีก็ต้องเล็งหัวไว้อยู่ดีครับ
That was close.
ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์ ประหลาดก็ตามนะ
Okay, Artyom, no more tricks like that.
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาดหรือ คนยิงหัวก็ตาย
Let's get to the plane before another pack comes through.
อยู่ดี นะครับเดี๋ยวผมยังไม่ไปครับ ผมจะไปสำรวจแป๊บ มีศพไหม มีกล่องไหม เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันติดติด เราต้องฟังเสียงสัญญาณนาฬิกาด้วยครับว่า เวลามันเหลือหนึ่งนาทีเนี่ย มันจะเตือนนะครับว่า
I've heard stories about this place.
ออกซิเจนใกล้จะหมดแล้วนะ ให้เรากดเปลี่ยน
Weird shit.
เราต้องกดเปลี่ยนถังออกซิเจน
Try opening it, I'll give cover.
เราเองด้วยนะ เครื่องกรองอากาศอะเราต้องกดเปลี่ยนด้วย กด E อ่ะเผื่อใครไม่รู้อ่ะต้องกดรัวๆครับ กดรัว
Yeah?
กดรัวแล้วเนี่ย
Yeah, let's try together.
มาช่วยหน่อย เอาเร็ว
Move.
กดรัว กดรัวๆอืม เปิดแล้วครับ โอเค เราเข้าไปสำรวจกัน
Look, Artyom, don't
จะเดินช้าทำไม เรา
lose your head in here. Understand me?
อุ้ย โอ้เจอ
Okay, let's go.
flashback เจอภาพย้อนอดีต
One ranger told me this was a flight from Mallorca.
สำรวจครับเข้ามาสำรวจ
Families returning from vacation, you know?
มีอะไร ไหม นี่ โอ้โห เครื่องกรองอากาศ โอ้โห จะทิ่มตาอยู่แล้ว มีไหม ตอนนี้เหลือหนึ่งนาทีกว่าๆแล้วนะครับ เราคงต้องรีบไปแล้ว โอ้ย แม่งก็ฉายภาพซ้ำให้กูเหลือ เกิน
I feel... I don't know, I feel
โอเค ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ
weird.
โอ้ย อีกแล้ว จะหลอกกูใช่ไหม
Are you seeing this shit too?
โอเค นี่ครับ มีศพ
Artyom,
เราเอาหมวกมาไม่ได้ ครับ
what is this?
<laughs> บอกไว้ก่อน โอ้ย ห้องคนขับเครื่องบิน อ่า แล้วเราก็ระลึกชาติของเครื่องบินลำนี้นะครับ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ อืม อ่า ติดต่อครับ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เครื่องกำลังจะตก อืม เครื่องกำลังจะตกครับ อือหือ กดดันมากครับ ถ้าเกิดว่าอยู่เครื่องบินแล้วเป็นคนขับเครื่องบินเนี่ย เป็นอะไรที่กดดันมากครับ คือแบบต้องเลือกว่าจะทำอะไร อือหือ อันนี้ก็คือเหตุการณ์ตอนที่เมืองกำลังถูกนิวเคลียร์ถล่มนะ อืม เครื่องบินนี่ก็ล่มด้วย โอ้ กระจกแตก อือหือ ไม่ ฉันยังไม่อยากตาย อืม เป็นภาพที่ย้อนอดีต <laughs> สู่วันวาน เอาเฮ้ย เพื่อนเรา เฮ้ย ทำไมมึงถอดหน้ากากแล้ว อืม ถอดหน้ากากทำไม เฮ้ย ตั้งสติหน่อย <laughs> อืม มันกำลังละเมอครับ มันเพ้อครับ อืม คือสภาพอากาศมันเป็นพิษนะ มันก็แบบว่า อาจจะมีแบบว่า ภาพหลอนหรือว่าเบลอๆอะไรบ้าง เฮ้ย ในการแม่งเตือนแล้ว ใส่หน้ากากไอใส่เครื่องกรองอากาศเพิ่ม เครื่องกรองอากาศมีเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เนี่ย
You hadn't woke me, I'd probably have some.
ไม่รู้ว่าเหลือกี่นาที เหลือกี่วิยังไง อ่า ขอหน่อยนะเพื่อน ทดแทนอันที่เสียไปเมื่อกี้ หน้ากากเปลี่ยนไม่ได้ หน้ากากเราตอนนี้ยังดีอยู่นะครับ เวลาเราใส่หน้ากากอยู่เราก็พยายามอย่าโดนโจมตีเหมือนกันนะ เพราะไม่งั้นหน้ากากเราจะแตกได้ครับ ต้องระวังอะไรหลายๆอย่างเลย โอ้ย อะไร โอ้ย
Take it down! Take it down!
มังกร ไม่รู้ว่าหลบก่อน อือหือ บวกเหรอ ต้องบวกเหรอ ไม่อยากบวกอ่ะ อืม ยิง อะไร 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 อืม อืม เป็นไงล่ะ เจ็บใช่ไหม เจ็บใช่ไหม อืม หลับไป
Someday a creature like you will take me.
โอเค อ่า ระดับเรานี่มันต้องแวะครับ อืม เก็บ โอ้ย ฟ้าผ่าอะไร ผ่าอีกแล้ว จะหลอกให้คนเล่นตกใจเล่นๆนะ หวัดดี ขอเก็บกระสุนหน่อยนะ ไม่ว่ากัน เองคงไม่ได้ใช้ละ <laughs> ไปครับไป โอเค เราจะเจออะไรอีก
Fucking Watchmen. As soon as we moved away from the plane, and we were almost there,
หืม โอ้โห แม่เจ้า <laughs> มาอย่างเยอะ อืม ยิงก่อนเลย ยิง อุ๊ย ยิงไม่โดน ลืมไปต้องเล็งด้วย อย่านะ อย่า อย่า รีโหลด หนึ่ง สอง สาม สี่ มา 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 ใครจะเข้ามาอีก อย่านะ เล็งรอเลยนะเนี่ย เล็งรอเลยนะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย จะหมดอีกแล้วเหรอ ทำไมวะ เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ เอามันแค่สองนาทีเองนี่ว่า โห ชิบหายแล้ว ถึงว่ามันมันหมดเร็ว มันเก็บได้ไม่กี่นาทีเอง อุ๊ย อื้อหือ
The entrance to the theater is round the next corner.
ไปได้แล้ว
We have to move now! Follow me, faster, faster!
ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้ว มาดิเร็วๆ จะหยุดไปดูมันอีก
Come over here!
โอเค ไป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 
Go!
เครื่องกรองอากาศเหลือน้อยแล้ว
Give me a hand!
โอเค ส่งมือมา ไป อือหือ หือ เครื่องกรองอากาศก็เก็บได้ ได้น้อยเหมือนกันนะเนี่ย แบบเก็บทีนี่ก็ อือหือ หายแล้ว อุ๊ย อุ๊ย อะไรเนี่ย อุ๊ย โอ้โห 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 ไปต่อเลยว่ะ สู้เสียเวลา ไปไหนล่ะ อย่านะ อย่าเข้ามานะ ผมไม่สู้นะครับ ไม่สู้นะ ปล่อยให้เพื่อนมันตีไปครับ เปลืองกระสุน โอเค ตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไป
Get to the escalator!
เอ้ย อย่าขวาง เอ้ย อย่าขวางทาง ไปเร็ว ไปเร็ว อุ้ย โอ้โห โดดด้วย โอเค มาแล้ว มามามา ตรงนี้เราต้องถ่วงเวลาครับ เปิด เปิด มาแล้ว มาแล้ว อือหือ อืม ต้องยิงหยอดๆครับ ต้องยิงหยอดๆ เร็วๆๆเป็นแม็กกู เป็นแม็กยู อย่านะ อย่า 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 ไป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 ไกลๆไปไกลๆไป อุ้ย หืม เล่นงี้เหรอ โอ้โห ศพอยู่ข้างๆเลย ไปเร็ว มาแล้ว เงี้มาช่วยแล้วครับ อืม พวกนี้ต้องใช้ไฟเผาครับ พวกมันแพ้ความร้อนแพ้แสงอะไรพวกนี้ครับ อืม
Like a stroll through the park, huh?
อืม เหนื่อยเว้ย โอ้ย